อะไรพี่เจ๊
เจมส์น้องเจมส์ได้ยินไหมเจมส์
ได้ยินเสียงเด็กเจ๋ว
test ไง test ลองดูไง
แต่ของ คุณแก้มร้องฮัลโหลนะ
สวัสดีจ้าน้องเจมส์คนรอ
โอ้ เสียงมันเบาไปโอ้โหเสียงมันเบาไป
<laughs> น้องเอกได้ยินไหมครับน้องเอก
ได้ยิน
วันนี้นะครับคนเข้าเรียนตอนนี้200กว่าคนแล้วครับ
ครูนี่นะ
วันนี้มาเรียนกันเยอะครับ200กว่าชีวิตแล้วครับ เจมส์เอกสารของครูอาร์มครบหรือยัง
ครบแล้ว
ไม่รู้
แล้ว ที่ครูให้เซ็นอ่ะ
ครบแล้ว
<laughs>
เสียงดังกว่าชัด
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะครับ ทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจมส์สวัสดีครับผม
วันนี้อะไรกัน
จะออก ครับผมวันนี้นะครับเราจะกลับมาเรียนกิจกรรมกีฬาและนันทนาการนะครับผมวันนี้ก็วนมาถึงคิวของครูเกมกับครูเข้มแล้วนะครับก็ทบทวนจากครั้งที่แล้วครับการโยนลูกฟุตบอลนะครับการโยนลูกอะไรก็ได้ที่เป็นทรงกลมนะครับเราสามารถนำมาใช้ได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ครั้งที่แล้วเราแค่โยน ฝึกการโยนแต่คราวนี้เราจะมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายนะครับว่าให้เราโยนใส่ตะกร้าหรือโยนไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ครับจะ อุปกรณ์ก็จะเป็นพวกลูกบอลหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ตะกร้าเปล่านะครับหนึ่งใบ มีไหมน้องเอกมีลูกบอลไหมครับ โชว์หน่อย มีไหม มีลูกบอลไหม
อ่า
อุ้ยมีเยอะด้วย ต่อไปเจมส์
นะน้องเกมใช้ลูกบ็อกเซีย
ใช้ลูกบ็อกเซีย
<laughs>
แล้วมีคนเก็บไหมเนี่ยเจมส์
มีที่แม่อยู่ด้วยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค งั้นเรามีอุปกรณ์แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม สมมติมีตะกร้าเปล่า หนึ่งใบวางไว้ แล้วทีนี้ให้ห่างประมาณ
มันไม่
1-2 เมตร
โดนนะ
อยู่ห่างหน่อย เห็นไหม แล้วก็หยิบลูกบอลมาโยนให้ลงตะกร้า เห็นไหมมันจะมีจุดหมายแล้วเห็นไหมทีนี้เราจะไม่โยนทิ้งแล้ว เราจะโยนลงใส่ในตะกร้า น้องเอกก็เอาลูกวางออกแล้วก็โยนลูกให้มันโยนเข้าตะกร้า เจมส์ตะกร้าอยู่ไหนเจมส์
ใครไว้บนที่ไหนลูก นั่งไทยไว้ที่ไหน
ลงมา
ลองฝึกดูเดี๋ยวให้ครูเข้มทำให้ดูก่อน ดูครูเข้มก่อนโยน ไม่เป็นไรไม่เข้าก็ไม่เป็นไรโยนใหม่ เห็นไหม
เหมือน
ครับเห็นไหม ไหนต้องน้องเอกลองโยนหน่อยครับ น้องเอกลองโยนหน่อย ใส่ตะกร้าครับใส่ตะกร้า
ใช่ตะกร้า
โยนโยนโยน ไม่ลงตะกร้าไม่ลงตะกร้าเอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่
จะไม่อยากดูเลย
เจมส์อย่างนั้นแหละเจมส์แบบคุณแม่เจมส์
จะไม่อยากดูเลยไปเนี่ย ไปมันได้
น้องเอกครับนั่นแหละน้องเอกต้องมองครับมองที่ตะกร้านะครับมองที่เป้าหมายของเรา
ว้าย ไม่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเอาใหม่
ตะกร้า ออกข้างหน้า
เรา
โยนให้ลงอ่ะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ลงมาข้าง ให้ครูได้เห็น
แบบครูเข้มเลยเห็นไหม
เห็นปะ
ไม่เป็นไร
ครูเห็นปะ
เห็นครูเข้มไหม น้องเอกนั่งงั้นแหละนั่งได้ครับโยน นั่งได้ครับ
เดี๋ยวแม่ถือเอาหนูเอาบอลมา
การโยนเคยสอนแล้วการโยนเคยสอนแล้วจับยังไงจับอย่างนี้แล้วค่อยๆแหว่งมือ เห็นไหมหรือถ้าไม่ถนัดจับอย่างนี้ก็ได้โยนอย่างนี้ก็ได้สอนแล้ว จะโยนข้างล่างโยนข้างบนได้หมด แต่ตาต้องมองที่ตะกร้า
ตะกร้าตะกร้า
ไหน เจมส์ไหนเจมส์ลองโยนเจมส์
เห็นไหมถามครูเข้มไม่เห็นเจมไหม
เห็นแล้วคุณแก้ม
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ
อ่ะ
หนึ่งสอ
เออ
ง โอเคแค่ชนก็ได้ดีแล้ว หนึ่งสอง
ไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เป็นไร
เข้าลง
อ้าวเข้าเหรอโอ้ไม่เห็นไม่เห็น
มันเนี่ย เนี่ย
น้องเอกครับยังไงครับน้องเอกได้ยัง
เอาบอกครูเข้มมองก่อน
มองก็คุณแก้มมองก็
อ้าวมองแล้ว ไม่เป็นไรน้องเอกใจเย็นช้าๆน้องเอกช้าๆก่อนเริ่มจากช้าก่อน
ค่อยๆใจ
ทำมือให้ถูกช้าๆมองตามองตะกร้า
เออตามองตะกร้า
โอเคเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
เก่งมากครับ
มองตามองตะกร้าด้วย
น้องเจมส์ลงแล้วน้องเจมส์มา
โอ้เจมส์ลงกี่ลูกสองลูก
นี่
น้องเอกเริ่มเมื่อย <laughs> น้องเอกเมื่อยแล้ว
ไม่ค่อยสบายอยู่
โอ้เอมมันก็สบายนะครับ
ไม่เป็นไรครับดังนั้นก็โยนให้ถูกก่อนนะครับการโยนให้ถูกก่อน ไม่เข้าไม่เป็นไรเลยครับไม่ได้ว่าเลย
ครูเห็นไหมนะถามครู
เอาแค่ให้ถูกท่า แล้วก็ทิศทาง ให้ได้ โอเคนะครับเอาใหม่
ถามครูเข้มไม่เห็นไหม
ลองใหม่อีก
มา
ถาม
เอาใหม่ลองใหม่อีกชุดหนึ่งเจมส์ด้วย
น้องเจมส์สู้สู้ครับ
น้องเอกด้วยครับลองโยนอีกชุดหนึ่ง เออ
มองเล็งให้ดี
ไปหลังไปหลังนั่งนั่ง ขึ้นนั่งกัน
เดี๋ยวให้ครูเข้มโยนให้ดูก่อนไหมน้องเอกดูครูเข้มโยนอีกชุดหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคครับให้ครูเข้มโยนให้ดูก่อน
เออ
เนี่ยช้าๆเบาๆไม่ต้องโยนแรงเห็นไหม
เนี่ย นั่นมันไปเที่ยว
ไม่ต้องแรงเลย
แต่ครู
เห็นไหมครับ ช้าๆไม่ต้องแรง ใจเย็นๆช้าๆน้องเอกไม่ต้องรีบครับ โอเค ช้าๆช้า
น้องเจมส์เก่งมากครับนะลงแล้วเอ้าสองลูกเลย
ๆโอเค ปึ๊บปึ๊บ
อ่า
ต้องสูงหน่อยเจมส์ต้องโยนสูงเอ้ย
น้องเอกครับ
น้องเอกต้องโยนสูงหน่อยน้องเอก
น้องเอก
อ่า
น้องเจมส์ลงอีกแล้วน้องเจมส์
อ่า โอเค เจมส์ภาพค้างเลยนะเจมส์
<laughs>
ช้าๆน้องเอกช้าๆใจเย็นครับใจเย็นช้าๆช้าๆอ่าโอเค
เอกปึ๊บ
อ่า นั่นแหละ
ค่ะ น้องเจมส์ค้างไปแล้ว
โอเค
เจมส์หนึ่งสองเจมส์เอ้า
เจมส์ยังไง
ค้าง
เจมส์ค้างแล้ว
ต้องโยนมีโจทย์ไหมครับว่าให้โยนเข้ากี่ลูก
ไม่เป็นไรครับให้โยนไปก่อนครับ <laughs> น้องเอกหมดแรง
<laughs> เนี่ยพอแล้วหมดแรง
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึก เจมส์กี่ลูกแล้วเจมส์
เกมสองแล้ว
กี่ลูก
เกมโยนแม่นแล้ว
อ่า โอเคทีนี้เจมส์พอโยนได้แล้วเจมส์ทีนี้ขยับถอยหลังไปอีก ระยะทางจะไกลขึ้นมาอีกหน่อยนึงเจมส์ ถอยหลังอีกนิดนึง ให้ระยะทางไกลขึ้น โอเค step ที่สองระยะทางไกลขึ้น น้องเอก step แรกก่อนนะ <laughs> ไม่เอาอะไรแล้วต้อง
<laughs>
น้องเอก
อ่า
ไม่เป็นไรน้องเอกไม่เป็นไรเราเริ่มจากการเคลื่อนให้ถูกก่อนก็ได้ครับ เฮ้ย
น้องเจมส์
เจมส์เก่งขนาดนี้เลยเหรอเจมส์
เนี่ยสองลูกเลยอ้าย
เอ้ย
โอ้ย
นั่นแหละน้องเอกโยนให้มันถูกก่อนโยนปุ๊บ เอาทีละมือก็ได้ครับ เอ้ยเจมส์ อืม ได้ยังน้องเอกอ้าวได้ยังครับ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วเหรอ อืมโอ้ยเจมส์เก่งแล้วเจมส์ น้องเอกโยนข้างบนได้แต่โยนข้างล่างไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อเขียนไปสามลูกเลยวันนี้
โอ้นี่เจมส์ฮอตนะเจมส์ฮอตวันนี้ ลงหลายลูกแล้ววันนี้เจมส์โอ้โห
<laughs>
โอเคเจมส์พักก่อน น้องเอกยังไงพักเสร็จยังครับ พร้อมพร้อมยัง มาลุยต่ออีกชุดหนึ่งขออีกชุดหนึ่ง โอเคนะครับอีกชุดหนึ่ง เอาแค่ให้มันใกล้มันใกล้เคียงก็ได้ ไม่ต้องเข้าเอาแค่เล็งให้มันใกล้เคียงที่สุด โอเคโอเค อย่าลืมนะครับตามองตะกร้าด้วย โอเคตาอยู่ที่ตะกร้า อ่าเบาๆเบาๆไม่ต้องแรง ตาที่ตะกร้า ไม่เป็นไรอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วน้องเจมส์ใกล้แล้ว น้องเอกน้องเอกใกล้แล้ว นิดเดียวนิดเดียว ไม่เป็นไรครับมองไว้ก่อนมองตะกร้าก่อน อันดับแรกมองตะกร้าก่อน เฮ้ย ปาเข้าโทรศัพท์
อ่า
อ่าโอเค เฮ้ยลงแล้ว เฮ้ยลงแล้ว อ่า โอเคโอเค พักก่อนก็ได้ครับน้องเอกต่อไปเจมส์ชุดหนึ่ง
เจมส์เป็นหนึ่งรอบครับน้องเจมส์มา
เฮ้ยเจมส์ไม่ลงแล้วเนี่ย
อึ๊บอ้า
เฮ้
ว
ย
เกมต่อไปเกมต่อไป อึ๊บ อึ๊บ ไป
ปึ๊บเอ้
เกมลงสองลูกแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ย แม่นแม่นแม่น
ไม่เสียเที่ยวครับนักบล็อกเซียทีมชาติ
<laughs> โอ
โอ้ ย น่าเนี่ยดีกรีนักบ็อกเซียทีมชาติของเราครับ ยอดเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกชุด
เอาโหยแม่นจัดลงไปแล้ว
โอ้โหสองแล้วครับ
โอ้ย <laughs>
เออ
ปาโลโทรศัพท์หายไปแล้ว
โอ้ เยี่ยมเจมส์ลูกนี้เยี่ยม
น่าสุดยอดครับน้องเกม โอ้โห
เยี่ยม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  วันนี้ท่านที่มาเรียนกับเรา200ท่าน ตอนนี้ หมดแรงกันแล้วใช่ไหมครับ หมดแรงยังเจมส์ หมดแรงหรือยังน้องเอกหมดแรงยัง อ่ะโอเคครับผม งั้นวันนี้ ก็ เอาเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็กลับไปฝึกเอานะครับผมการโยนเนี่ยโยนให้ถูกโยนข้างบนก็ได้ครับโยนข้างล่างก็ได้ ครับผมก็เริ่มจากใกล้ๆก่อนพอใกล้ๆพอได้แล้วจนชำนาญแล้วก็ขยายขึ้นนะครับตัวเราก็อยู่ห่างจากเป้าเยอะขึ้นนะครับผม ก็เป็นการฝึกนะครับการทำงานระหว่างมือกับสายตาด้วยเลยนะครับผมกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับได้หมดเลยแขนนะครับ ทั้งแขนเลยนะครับฝึกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ก็วันนี้นะครับครูเกมกับครูเข้มนะครับผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ